พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ เอ ที Adventure รุ่นใหม่ นั่นก็คือ ADV หนึ่งห้าศูนย์ และ ADV หนึ่งสองห้า ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามามากในช่วงเวลานี้ครับ โดยส่วนใหญ่แล้วสอบถามกันเข้ามาว่า กำหนดการเปิดตัวของ ADV หนึ่งห้าศูนย์ ที่แน่นอนนั้นเป็นช่วงเวลาไหน วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร หลายคนสอบถามเข้ามาว่าจะมีการเปิดตัวจริงหรือไม่ บ้างก็ถามว่าผู้บริหารของ Honda ออกมายืนยันแล้วหรือยังว่าจะมีการเปิดตัวรุ่น ADV หนึ่งห้าศูนย์ ในเมืองไทยของเรา ต้องตอบคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า อดีตที่ผ่านมานั้น ผู้บริหารของ Honda ไม่เคยออกมาให้ข่าว หรือออกมายืนยันว่าจะมีการเปิดตัวรุ่นนั้นรุ่นนี้ก่อนจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ และครั้งนี้ก็เช่นกันครับ ผู้บริหารของ Honda ไม่มีใครออกมายืนยันนะครับว่าจะมีการเปิดตัว ADV หนึ่งห้าศูนย์ ข้อมูลต่างๆที่ผมนำมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนั้น เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้า เป็นการอ่านเกม หรือเป็นการรายงานข่าว ซึ่งก็อาจจะถูกจะผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวที่ออกมาในขณะนี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าครับ แม้ว่าทาง Honda จะไม่ได้มีการยืนยันว่าการเปิดตัว ADV หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นจริงหรือไม่ แต่ผมยืนยันกับคุณผู้ชมได้ครับว่า โอกาสเป็นไปได้นั้นมีมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลเชิงลึกจากข้อมูลหลายๆส่วนนั้น ขณะนี้ Honda กำลังเตรียมแผนที่จะมีการเปิดตัว ADV หนึ่งห้าศูนย์ ในเมืองไทยของเราอย่างแน่นอน เรื่องวันเวลานั้นไม่อาจตอบได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าเป็นวันไหนเดือนอะไร แต่อย่างน้อยสุดขณะนี้บอกได้ว่าอย่างช้าเลยนะครับจะมีการเปิดตัว ADV หนึ่งห้าศูนย์ ก็คือไม่เกินเดือนตุลาคมนี้ครับ อย่างเร็วสุดนะครับก็ประมาณเดือนกันยายนที่จะมาถึง เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมที่ติดตา
Jika penjelajahan selalu menjadi bagian dari hidup Anda, kini tiba saatnya untuk mengendarainya dengan penuh gairah.
ม ADV หนึ่งห้าศูนย์ ใน ขณะนี้ อดใจรอนิดหนึ่งครับไม่นานเกินรอ มีหลายคนสอบถามเข้ามาครับว่า
Bersiaplah memperkaya dunia Anda dengan pengalaman baru
สรุป แล้ว เอดี วี หนึ่งห้าศูนย์ นั้นเป็น
dan rasakan tingkat kepuasan berkendara yang lebih tinggi bersama Honda A D V seratus lima puluh.
การนำเข้าจาก อินโดนีเซียหรือเป็นการ ผลิตใน เมืองไทยของเรา คำตอบก็ คือ
Discover new excitement.
ADV หนึ่งห้าศูนย์ นั้นจะผลิตในเมืองไทยของเราอย่าง แน่นอน
Tampil dengan desain yang futuristik dan trendy,
และ Honda จะ ใช้ไทยเป็นฐานผลิตรุ่นนี้ไปยัง ตลาดโลก
menyesuaikan karakter Anda
ประเทศไหนต้องการ หนึ่งร้อยห้าสิบ
yang selalu siap menghadang sudut perkotaan hingga perjalanan penuh tantangan.
ซี ซีก็มีให้ ประเทศไหนต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ตามกฎหมายกำหนดเรื่องของใบขับขี่ ก็จะมีการส่งออกรุ่น
Sentuhan karakter baru skill matic di tiap sudut kendaraan Honda A D V seratus lima puluh
เอดีวีหนึ่งสองห้า ไปยังประเทศนั้นๆ มีบางท่านสอบถามว่า
menghadirkan kebanggaan selama mengendarainya.
ADV หนึ่งสองห้า จะมีขายในเมืองไทยหรือไม่ คำตอบก็ คือไม่มี
Performa mesin responsif seratus lima puluh cc
ครับ เป็นการผลิตเพื่อส่งออกเพียงอย่างเดียวเช่นในญี่ปุ่น
dengan teknologi E S P dan berpeluruh cairan
ยุโรปนั้นต้องการ หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้า ซีซี
melengkapi gairah Anda akan kebebasan dalam bereksplorasi.
Honda ก็เพียงนำเจ้า ADV หนึ่งห้าศูนย์ มาลดปริมาตรลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แค่นั้นเอง ครับ
L E D Lighting System dengan desain futuristik
ทุกอย่าง ภายนอกเหมือนกันหมด อาจมีแตกต่างกันที่ออปชันบางอย่างเท่านั้นเอง
menyempurnakan visibilitas berkendara dan windscreen yang dapat
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ทราบ ก็คือว่า ADV หนึ่งสองห้า ในยุโรปนั้น หรือในญี่ปุ่นก็ตาม จะมีราคาที่แพงกว่า ADV หนึ่งห้าศูนย์ ในเมืองไทยของเรา ยกตัวอย่างเช่น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ในยุโรปในญี่ปุ่น จะมีราคาที่แพงกว่า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ในเมืองไทยของเรา ดังนั้นในครั้งนี้ก็เช่นกันครับ ADV หนึ่งสองห้า ที่ส่งออกไปนั้นจะมีราคาที่แพงกว่า ADV หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งก็เป็นเพราะว่าอัตราภาษีนำเข้า หรือค่าใช้จ่ายในการขนส่ง ค่าประกันภัย และอื่นๆที่ตามมาอีกหลายอย่างที่เราไม่ทราบ มีหลายคนไม่เชื่อครับว่า ADV หนึ่งห้าศูนย์ จะมีการจำหน่ายในเมืองไทยของเรา อย่างเช่น Winner X หรือแม้แต่ Sonic หนึ่งห้าศูนย์ ที่เมืองไทยเราก็ไม่ได้ใช้เช่นกัน ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า บางรุ่นเป็นความจริง แต่บางรุ่นนั้นอาจจะไม่จริงก็ได้ อย่างเช่น Winner X หรือแม้แต่ชื่อ Supra จี ที อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ในอินโดนีเซีย และ Sonic หนึ่งห้าศูนย์ ที่อินโดนีเซียนั้นก็ไม่ได้มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย แต่ว่า ADV หนึ่งห้าศูนย์ นั้นจะผลิตในเมืองไทยของเราอย่างแน่นอน ไม่ได้มีการนำเข้าจากอินโดนีเซียครับ มีหลายคนสอบถามเข้ามาถึงขนาดตัวรถว่า ADV หนึ่งห้าศูนย์ กับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ นั้นแตกต่างกันแค่ไหน จากข้อมูลทางเทคนิคนั้นยืนยันอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่า ADV หนึ่งห้าศูนย์ นั้นใหญ่กว่าทุกมิติครับ ความยาวยาวกว่า ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้างมากกว่า สิบแปด มิลลิเมตร ความสูงก็มากกว่า สี่สิบหก มิลลิเมตร ระยะฐานล้อก็ยาวกว่า สิบเอ็ด มิลลิเมตร ท้องรถสูงกว่า ยี่สิบแปด มิลลิเมตร และเบาะนั่งก็สูงกว่า สามสิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ ถ้าเรานำเจ้า ADV หนึ่งห้าศูนย์ มาจอดคู่กับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วจะเห็นว่ามันมีขนาดที่ใหญ่กว่ากันเห็นได้ชัดทีเดียว และถ้าว่านำเจ้า ADV หนึ่งห้าศูนย์ ไปจอดคู่กับ Forza สามร้อย หลายคนอาจต้องตกใจเพราะว่ามันมีมิติที่ใกล้เคียงกับ Forza สามร้อย เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว ADV หนึ่งห้าศูนย์ จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับ Forza สามร้อย ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามิติต่างๆทุกด้านของเจ้า ADV หนึ่งห้าศูนย์ นั้นจะใหญ่กว่า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ และใกล้เคียงกับ Forza สามร้อย เพราะฉะนั้นรูปร่างของมันจะใหญ่โตทีเดียว มีบางคนสอบถามเข้ามาครับว่าการเปิดตัว ADV หนึ่งห้าศูนย์ ในครั้งนี้จะมีเบรกสองแบบให้เลือกใช่หรือไม่ ก็คือ ซี บี เอส Combined Brake System และ เอ บี เอส ระบบป้องกันล้อล็อก เหมือนที่มีขายในอินโดนีเซีย คำตอบในข้อนี้นะครับผมกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดว่า สรุปแล้ว ADV หนึ่งห้าศูนย์ จะมีสองแบบให้เลือกใช่หรือไม่ หรือจะมีเพียงแค่แบบเดียว เช่น ซี บี เอส หรือว่า เอ บี เอส จากข้อมูลเชิงลึกนั้นนะครับพอจะบอกได้ว่าขณะนี้ Honda กำลังพิจารณาว่าจะมีเพียงรุ่นเดียวหรือสองรุ่นให้เลือก ซึ่งเนื่องจากว่ามีราคาค่าตัวค่อนข้างสูง โดยเฉพาะตัวเบรก เอ บี เอส นั้นจะมีราคาที่ทะลุเกินกว่า หนึ่งแสน บาท อาจส่งผลให้ยอดขายของเจ้ารุ่นเบรก เอ บี เอส นั้นทำได้น้อยกว่าที่คาดหมายไว้ แต่ถ้า Honda ตัดสินใจเปิดเพียงรุ่นเบรก ซี บี เอส เพียงรุ่นเดียวก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าจะมีราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท ประมาณการคร่าวๆนะครับ ADV หนึ่งห้าศูนย์ เบรก ซี บี เอส หรือว่า Combined Brake System นั้นจะมีราคาประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ถึง เก้าหมื่นหกพัน บาท ส่วนราคาตลาดหรือว่าราคาหน้าร้านอาจจะสูงทะลุเกินกว่า หนึ่งแสน บาทก็เป็นได้ อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วครับว่าราคาของมันนั้นถ้าเป็นราคาหน้าร้านทะลุเกินกว่าแสนแน่นอน ถ้ากระแสมันแรงๆแล้วก็ไปไกลทีเดียวครับ มาลุ้นกันอีกทีนึงครับว่า Honda จะเปิดตัวเพียงรุ่นเบรก ซี บี เอส รุ่นเดียว หรือจะเปิดตัวรุ่นเบรก เอ บี เอส ออกมาอีกหนึ่งรุ่น เรื่องนี้อยู่ที่การตัดสินใจของผู้บริหาร Honda เท่านั้นครับว่าจะออกมาอย่างไร เรื่องราวของ ADV หนึ่งห้าศูนย์ ไม่จบเพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปนะครับ